สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้นะคะคุณวันนี้นะคะ ไม่มีไลฟ์สดนะคะ ตอนแรกคุณแม่ว่าคุณแม่จะไลฟ์สดนะคะ แต่คุณแม่ไปงานศพกลับมานะคะ ก็ดึกมากแล้วนะคะ คุณแม่เลยขออนุญาตนะคะ ไม่ยกไลฟ์สดนะคะ เป็นไลฟ์พรุ่งนี้ละกันเนาะค่ะวันนี้คุณแม่ก็แบ่งปันอยากแบ่งปันนาทีทองในในคลิปนี้เลยนะคะ ไปงานศพมายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะ ก็เลยขออนุญาตวันนี้ไม่ขออนุญาตไลฟ์สด เพราะว่าคุณแม่จะจัดของที่คุณแม่ไลฟ์เมื่อคืนนี้ให้หมดเลยนะ คุณแม่คิดเงินแล้ว แต่ท่านก็โอนเงินมาแล้วนะคะสำหรับท่านที่โอนเงินมาแล้ว คุณแม่จะได้คิดเงินให้ท่านนะคะ จะได้ส่งพรุ่งนี้ให้จบเลยนะ ท่านใดยังไม่โอนก็โอนให้คุณแม่นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้คุณแม่จะได้ส่งของให้ท่านให้ครบเลยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณแม่มีนาทีทองผ้าเม็ดอย่างดีนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ครึ่งราคาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีครามน้ำหนึ่งย้อมเปลือกเพกานะคะ คุณแม่ขายอยู่นี่นะคะ เม็ดละสี่ร้อยบาทนะคะห้าร้อยลดได้สี่ร้อยแต่วันนี้ถ้าท่าน เอฟ นะคะ ท่านแคปหน้าจอแล้วก็กากบาทไว้นะ คุณแม่โปรให้ท่านอยู่ที่เม็ดละสองร้อยห้าสิบบาท ต่ำกว่าต้นทุนนะคะ ต่ำกว่าต้นทุนนะ ปกติคุณแม่ก็จะขายอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเฉพาะเดือนนี้วันนี้นะคะ คุณแม่โปรโมชั่นให้ท่านไม้ที่หนึ่งนะคะสองร้อยห้าสิบบาทต่อเม็ดนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไม้ที่สองค่ะ ไม้ที่สองนะคะ ท่านชอบสีไหนลายไหนนะคะ ท่านแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด ตัวนี้เป็นสีประดู่ค่ะลายเชิงนะคะ สีประดู่ลายเชิงค่ะ จากราคารถแล้วสี่ร้อยเหลือสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ไม้ที่สองนะคะ สวยมากนะคะ อย่างดีนะคะ เป็นผ้าลายเชิง เป็นฝ้ายเขียนมือแท้ของบ้านคำขาชนะเลิศการประกวดนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นสีครามน้ำหนึ่งนะคะ เป็นลายเชิงสวยงามมากนะคะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาท สวยมากนะคะ สวยมากนะคะ แม่ขายหน้าร้านสี่ร้อยไม่ลดเลย แต่วันนี้เป็นนาทีทองให้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นสีงาช้างนะคะ สีงาช้างค่ะ <coughs> สีงาช้างโปรโมชั่นท่านอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเช่นกันค่ะ สีงาช้างนะคะ สีงาช้างสวยมากเลยนะคะทำจากฝ้ายแท้ๆเลย ฝ้ายเขียนมือลายเชิงนะคะ ราคาโปรโมชั่นให้ท่านเลยสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาเป็นสีเหลืองดอกคูณค่ะ สีเหลืองดอกคูณนะคะ สวยงามที่สุดเลยนะคะ ย้อมใบใบมะม่วงกระสอนะคะ แล้วก็ย้อมเปลือกเพกานะคะมะม่วงกระสอนะคะ จะออกมาเป็นสีเหลืองไพลนะคะ สีเหลืองดอกคูณนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยมากเลยนะคะ เม็ดละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นสีเปลือกไข่นะคะ สีเปลือกไข่นี่เป็นกระตุยแท้ๆเลยนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามสุดๆเลยนะคะ โปรโมชั่นท่านอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งเม็ดนะคะ ต่อมาเป็นสีครามน้ำหนึ่งค่ะสวยมาก ครามน้ำหนึ่งเห็นไหมคะตัวนี้จะเป็นครามเข้มนะตัวนี้เป็นครามน้ำหนึ่งค่ะ ราคาโปรโมชั่นเช่นกันค่ะโปรโมชั่นเช่นกัน จากราคาเม็ดละสี่ร้อยบาทนะคะวันนี้คุณแม่โปรโมชั่นให้ท่านอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นลายเชิงนะคะสีเขียวนะคะ สีเขียวเพกาค่ะสวยมากตัวนี้สีเขียวเพกานะคะ สีเขียวเพกาค่ะ ราคาเม็ดละสองร้อยห้าสิบเช่นกันค่ะ นะคะสวยงามมากเลยนะคะตัวนี้เป็นลายเชิงแต่ว่าเป็นสอดหลองนะคะ เป็นหมี่ขั้นด้วยนะคะเป็นหมี่ขั้นนะคะ เป็นหมี่ขันทอหมักไม้ตรงนี้นะคะสไลด์ทอหมักไม้นะคะสวยสวยเป็นเส้นๆนะคะของจริง เป็นเส้นๆนะคะเป็นหมี่หลองนะคะแล้วก็มีเชิงนะคะ ถูกมากเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาตัวนี้ยิ่งสวยค่ะหมี่ขั้นนะคะหมี่ขั้นทำด้วยจากกระตุยนะคะ ทำจากกระตุยอย่างดีเลยนะคะโปรโมชั่นเช่นกันค่ะโปรโมชั่นเช่นกัน สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะแล้ววันนี้นะคะคุณแม่ยังมีนาทีทองให้ท่าน สีส้มนะคะ สีส้มอย่างดีค่ะสีส้มอย่างดี เป็นส้มอย่างดีฝ้ายดักแด้อย่างดีเลยนะคะของจริงเป็นสีส้มเปลือกหมากสวยมากเลยนะคะโปรโมชั่นท่านอยู่ที่เม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะเนี่ยของจริงเป็นสีแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยงามมากนะคะ ต่อมาเป็น สีเหลืองทองค่ะสีเหลืองทอง สีเหลืองทองนะคะ วันนี้คุณแม่ก็โปรโมชั่นท่านอยู่ที่โอ้โหงามมากโปรโมชั่นท่านอยู่ที่เม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะชอบไม้ไหนลายไหนนะทักหาคุณแม่ได้เลยศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองเหมือนกันแต่เป็นเหลือง เป็นเหลืองอ่อนนะคะเป็นเหลืองอ่อนนะคะ อย่างดีนะคะงานละเอียดไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นค่ะ จะเหลืองคนละแบบตัวนี้นะคะ เหลืองอ่อนนะคะท่านแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะ เห็นไหมคะสวยงามค่ะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนครนะคะ เม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะเม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ สวยงามมากค่ะสวยงามมาก สวยงามมากนะคะต่อมาค่ะ ต่อมานะคะเป็นสีบอลเงินนะคะ สีบอลเงินคัดคุณภาพให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะเม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะสวยๆนะคะ สวยงามมากนะคะ โทรหาแม่สวยได้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนคร ต่อมาเป็นสีส้มนะคะส้มตัวนี้เป็นส้มลายเชิงนะคะ เป็นส้มลายเชิงนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นเขาเรียกว่า พลิ้วนะคะพลิ้วแต่เป็นลายเชิงนะคะ เป็นลายเชิงนะคะ ท่านดูใกล้ๆนะคะ เป็นเชิงนะคะ เป็นเชิงนะคะ เป็นลายเชิงนะคะ เป็นลายเชิงนะคะ เป็นลายเชิงสไลด์นะคะ พลิ้วนะคะ เมื่อคืนนี้พลิ้วแบบไม่มีสไลด์นะคะ แต่ตัวนี้พลิ้วมีสไลด์นะคะ สวยงามมากนะคะ พลิ้วแบบมีสไลด์นะคะ เม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ท่านชอบไม้ไหนท่านขีดตรงมา แคปแล้วก็ขีดตรงมาให้คุณแม่เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ออก ส้มเหมือนกันค่ะ ออกส้มแต่เป็นส้มสไลด์นะคะ เป็นส้มสไลด์ค่ะ เป็นส้มสไลด์นะคะ ออกโซนส้มชมพูนะคะ เป็นเครือสไลด์นะคะ เม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ เม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาตัวนี้เป็นสีกระตุยค่ะ ตัวนี้เป็นสีกระตุยนะคะ เป็นสีกระตุยค่ะ เป็นสีกระตุยนะคะ เม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เท่านั้นเองค่ะ เม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ กระตุยชอบลายไหนแบบไหน ทักมาหาคุณแม่เลยนะคะ ทักมาหาคุณแม่เลย ตัวนี้เป็นส้มสามมิติค่ะ ตัวนี้เป็นส้มสามมิตินะคะ เป็นส้มสามมิติออกส้มนะ โทนส้มแดงนะคะ โทนส้มแดงนะคะ สวยงามมากนะคะ เม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาเป็นสีไข่นะคะ สีชมพูพาสเทลไข่นะคะ สวยสวยค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ของจริงเป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ ไม่ใช่สีเทาไม่ใช่สีขาวนะ ชมพูพาสเทลนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยมากๆเลยเม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนสีไหน แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปดนะคะ ต่อมาค่ะ ส้มพลิ้วเรายังเหลืออยู่นะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นคลามนะคะ เป็นคลาม เป็นคลามสองตะกอนะคะ อย่างดีนะคะ คลามสองตะกอ คลามสองตะกอนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากนะคะ สีครามเข้มนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสีดำนะคะ ดำปิดปีเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ส้มพลิ้วนะคะ ส้มพลิ้ว ค่ะ คุณแม่ก็ยังให้ราคาเดิมนะคะ ส้มพลิ้วยังให้ราคาเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยงามมาก ส้มพลิ้วหมักโคลนแล้วเรียบร้อยนะคะ ไอตัวลายสก๊อตนี่นะคะ คุณแม่ก็โปรโมชั่นให้ท่าน เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ่าวันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะคะ วันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะ วันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะคุณแม่ขออนุญาตพักผ่อน แต่ก็ไม่ได้พักหรอกค่ะจะแพ็คของนะคะจะแพ็คของเพราะว่าวันนี้นะคะ คุณแม่ก็ไปงานศพพ่อของเพื่อนนะคะ ก็ไปไปไปช่วยนะคะเพิ่งกลับมากับคุณพ่อนะคะ ต้องขออนุญาตพักผ่อนหย่อนกายาหน่อยนะคะพรุ่งนี้พบกันค่ะ วันนี้นะคะ แม่สวยไทยนิยมคามสวยนะคะ ต้องกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ โอ้ไปงานศพตลกมากเลยนะคะ ตลกมากเลยคุณแม่ไม่มีกางเกงดำใส่ใส่กางเกงคุณพ่อไปงานศพตลกมากเลยนะคะ คุณพ่อบอก ไม่เป็นไรใส่กางเกงพ่อก็ได้นะคะ เห็นไหมคะใส่กางเกงคุณพ่อนะ <laughs> ตลกมากเลย ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะกางเกงคุณพ่อค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะ คุณแม่ไม่ค่อยแคร์สื่อหรอกใส่อะไรก็ได้นะคะ ค่ะไปงานศพใส่ยังไงก็ได้กราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ สวัสดีนะคะ